เราอยู่ที่ไหนครับ
ขอดูนะครับแมส
เดี๋ยวรอ รอพวกก่อน
ตามมา
รอพวกก่อนรอพวกก่อน มารอที่กว้างๆ
รู้
ไอ้โน่นถนนคนเดินอยู่ตรงไหน ถนนคนเดิน
ได้เลย ไปริมน้ำมาแหละ
เขารู้นี้นะ
เข้าซอยนี้ป่ะ
โอเค
นี่
รู้ถามน้องแล้ว เดี๋ยว
แค่นี้เอง
มันไม่ว่ามากัดเรา พี่ใหญ่นำเลยพี่ เดินตามพี่ใหญ่ เพราะว่าหมามันกัดพี่ไก่ไปเลย อันนี้เดินตามพี่ใหญ่หรือเปล่าใครตามพี่ใหญ่ได้
ต้นสักนี้ไล่หลอดดีนะเลย เป็นร้อยนะเนี่ย
ต้นสักเนี่ย
จะมีอยู่เส้นหนึ่งอ่ะเส้นขึ้นภูทับเบิก แล้วเขาถนนเขาตัดต้นสักไซส์ขนาดนี้เสียดายมาก
เจ็บผู้ว่าหมด
พอเราเข็นไปหน่อยโดนจับเลยนะ ขนาดเขาทิ้งเรา
โอ้ยงานก็มีกินเลยที่นี่
มีงานแต่งานเขาเริ่มพรุ่งนี้ แล้วเขาก็เลยปิดถนน
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ถนนคนเดิน ที่จังหวัดเลยนะครับ เชียงคาน วันนี้เราได้มีโอกาสนะครับพาคณะครูของโรงเรียนบ้านหนองลี นะครับทั้งหมด 34 ท่านนะครับเดินทางมาจาก จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อมาศึกษาดูงานนะครับที่จังหวัดเลย ตอนนี้เราอยู่บริเวณการจัดงานถนนคนเดิน นะครับที่อำเภอเชียงคาน เพื่อที่จะมาดูประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ความเป็นอยู่ของพี่น้องจังหวัดเลยนะครับ และที่จุดเราอยู่ตรงนี้ก็คือโรงเรียนเชียงคาน นะครับซึ่งจะจัดงานในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นงานประจำปี ของอำเภอเชียงคาน ซึ่งในขณะนี้ก็มีคณะครูและนักเรียนนะครับได้จัดเตรียมงานไว้นะครับเราจะพา ทุกท่านเข้าไปชมนะครับบริเวณงานที่จัดบริเวณริมโขง นะครับของจังหวัดเลย นะครับเดี๋ยวเราจะ เดินเข้างานกันแล้วนะครับตอนนี้คณะครู พร้อมแล้วนะครับก็เลย จะเลือกซื้อของ
ให้คุยไปเรื่อย
ใช้ นะครับของใช้ที่
ให้คุยไปเรื่อย
เป็นเอกลักษณ์ วัฒนธรรม นะครับ สิ่งที่พี่น้องชาวจังหวัดเลยได้ประดิษฐ์ สินค้าขึ้นมา
อะไร
อย่างหลากหลายนะครับซึ่งบริเวณงานตรงนี้นะครับถ้าไม่
ไปเรื่อย
มีพายุหรือฝนตก
ครับ
แต่อย่างใดบริเวณนี้จะเป็นที่จอดรถ
พี่ไก่ซ้อมบอล
จอดรถเต็มไปหมดนะครับแต่บริเวณตรงนี้จัดงานไว้
ครับ
ซึ่งพรุ่งนี้ต้องกัน เอาไว้นะครับก็ บริเวณนี้ก็เลยดูโล่งๆไป นะครับเรามาถึงบริเวณงานแล้วครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับไป ลุย
เขากางเต็นท์อยู่ครับ
ครับ ต้นสักใหญ่มากนะครับต้นสักบริเวณนี้ใหญ่มากคาดว่าหลายร้อยปีนะครับต้นสัก ดูจากขนาดต้นส่วนสูง เป็นร้อยครับเป็นร้อยครับ สูงมากครับต้นสักเลย เสื้อผ้าเยอะจริง
มีอาวุธสงครามด้วย
ซ้ายครับซ้ายซ้ายครับ
M4
จับเดี๋ยวเขาให้ซื้ออีก ใส่แมสไหมเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
ควรไหมไม่ควรนะ
ที่จริงไม่ได้เอามา ลืมเอามา โอ้ ท่าวิ่งนี่เป็นยังไงครับท่าวิ่ง
ไอ้ยิมชอบจัดเลย ไอ้ยิมชอบกระต่าย
มันจะเป็นริ้วๆป่ะแต่ว่าขาดวิ่งอะไรเงี้ย
อ๋อนี่ริมโค้ง ริมโค้งริมโค้ง
ริมโขง ไม่เข้าใจ ตารางเมืองไง โดนใจดี เดี๋ยวหาซื้อแว่นแบบควดดีกว่า
แว่น action นะเนี่ย
แว่นเป็นตาเซ็กที่เขา
แว่นออกสนามแว่นออก ทำงานนะ ไม่ใช่แว่นแฟชั่น
เนี่ยเจอละ
เนี่ยแว่นแฟชั่น
ฮะอันนี้แว่นกันสเก็ตด้วย
ไก่แนะนำเลยครับควรจะซื้ออะไรดีครับวันนี้
ซื้อกาไก่ครับ
ฮะ ฮะ ฮะกาไก่ฮะ
<laughs> นกแก้ว ศาลหลักเมือง <laughs> เอาไม่ใช่ ถนนคนเดิน
ก็ยังมีแดด
เส้นไหนเลาะโขงก็คือทางขวาเมื่อกี้นะ
เจอ
อืมครับ อืม นี่ไปดูพี่ตาโขน ไปลุย สักช็อตวันนี้ยังไม่เจอเลย
ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราตามท้ายไปเอาทิ้งท้าย
อืม
อ่ะ
นะ
ฝากมา นี่ไงเขารอเขารวมตัวกันอยู่
อืม
เดี๋ยวมีไกด์พาเราไป
อืม
อย่าทิ้งผมนะผมหลงผมร้องไห้นะ
<laughs>
ผมยืนร้องไห้นะพี่
ฉี่ร้องไห้ ผมว่าไม่ถึง2 ทุ่มก็กลับแล้ว
เจอถนนเสร็จแล้วเลี้ยวซ้าย
ไม่ใช่ก็คือเดินตรงไปอย่างเดียวค่ะแล้วก็เดินย้อนกลับ เส้นขวานี่จะเป็นเส้นล้อโขง มัน
ล้อโขงได้
จะเข้าเส้นไหนก็ให้ออกมา
อ๋อนี่ทางแยก
ใช่ใช่ก็เนี่ยเลาะไปนั่งชิวๆก็ได้ถ่ายรูปได้
แล้ว ถ้าเกิดเราไปแบบตรงทางนี้ก่อนแล้วกลับทางนู้นได้ไหม
ได้
อ๋อ
เอามายังไงให้เธอมาถึงหน้าวัดแล้วกันเนาะ
โอเค
เรามารวมตัวกัน
เอาหน้าวัดเนี่ยเหรอ
ก็มาหน้าวัดเนี่ย
ไม่หน้าโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ไม่ก็ต้องมาตรงนี้ก่อนไงถ้าไม่เข้างานอ่ะเลี้ยวนี่เลย
อ๋อ
เลี้ยวขวามือวัดท่าครกวัดท่าครกเลี้ยวขวา
โอเค
ที่ผมกำลังมีในหัวผมตอนนี้คือหนึ่งต้องมีเด็กที่มาเล่นดนตรีไทยให้ฟัง สองมีกีตาร์สดเล่นให้ฟังตอนนี้เจอแล้วแต่ไม่ใช่เด็ก เพราะถนนคนเดินต้องแบบมีเด็กมาโชว์
อ๋อจัดไป คาดว่าเราจะ อาจจะเจอในข้างหน้าว่ามันไกลมากเลย
ครับเพราะว่าประมาณ10 กิโล
ครับแล้วในย่านข้างหน้านี้ก็จะเป็นแบบชุมชนแล้วครับเป็นโฮมสเตย์เนาะ มีอยู่
ผมซื้อน้ำให้คุณปื้มขวดนึงก่อนว่า
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวขากลับ
ยังไม่ได้จ่ายให้คุณปื้มเลย
ขากลับ
นะ ถือไปก็ได้
ไม่ไอ้นั้น
กินไปก็ได้น้ำขวดเดียว
ถือยังไม่ถือยังไม่กินไม่กินเดี๋ยวกินเมื่อไหร่บอก
ไปก่อน
ในร้านนี้เดี๋ยวค่อยมาอีกที
เดี๋ยวแก้มือ
แก้มือ
ตังเลี้ยงเรา
ใช่ วันนี้โดนไปงอมเลย
นี่แหละแอบไปตีคนเดียว
แอบไปตี
กล้ากิน เลี้ยงน้องเลยไง
เออ
ล่องงอมเลย
งอมเลย ลูกน้อง
เราต้องมีพวกที่ไว้ตลบไว้แลกไว้ซับ
เขาเรียกว่าปล่อยให้ตายใจ
เออ
ไอ้เหี้ยปลอมทิ้งไปก่อน
ใช่ใช่
ตายใจคราวนี้ไม่มาอีกเลย
ไม่มาอีกเลย พี่แวนนวด
นวด ผมอยากไปนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าอะ เอ๊ะ
ซื้อให้ผมอันนึง
เฮ้ยไฟฟ้า
เอาสิ
ไปดูราคาแล้ว 2,000 เพื่อ
เฮ้ยมันเอาผมไม่ไหวแล้ววะเอาไหวไหม
ไหวยังไม่ถึง100มันหนักแค่60มาได้อยู่มั้ง
แล้วเนี่ยฉากเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยวินเทจ โร้านอยู่เนี่ย
เนี่ยกลางถนนเลย นี่แบบ
สวัสดีครับ เรามาใครครับ
เรามากับลูกเจ้าครับ
เย้
งอมไปแล้วเมื่อกี้
งอมเลย
น้องๆมันทำร้ายผม
ครับ
ผมจะไปเอาคืน
ศักดิ์ศรีครับ
ศักดิ์ศรี
เดี๋ยวไปหาหมอก่อน
ไม่ใช่ไปให้เขานะ
ให้หมอทำแผลไป บาดเจ็บ
ไม่ใช่ไปให้เขา
กำลัง
โอ้บรรยากาศดีมาก
ท่านดีเลย
ครับ
กันที่เชียงกง
ครับผม
เอาไปซื้ออะไร
เชียงกง
ทำไมต้องเรียกว่าอะไร
เพราะมันเรียกอะไรไม่ได้
เออ
เพราะว่าเรียกอะไรแล้วจะงง
มันจะงง
อืม
แก้วชิมได้นะคะหวานน้อยนะคะ
เกรดเอ
ยายมาตัวยาย ข้าวจี
ตอมอมา
ยิ้มเอาไว้
เราก็
ทำอะไรก็ยิ้ม
ทำอะไรยิ้ม แล้วตาก็ยิ้ม เจอกุ้งเสียบไม้แล้ว
เอาที่เอาไหม
เฮ้ย เหรอ เพิ่งจะเจอ
กุ้งน้ำโขงเสียบ
ปูนี่ไง ปูโกะ ปูคาดะ ถนนรถวิ่ง ไป
เชื่อไปเดิน
พี่แบงค์เก่งพิษเปล่า บอกแล้ว
อ๋อบ้านเขาอยู่ข้างหน้า
เห็นภูเขาข้างหน้าไหม
ครับ
ข้ามเขาไปค่อยสุด
โอ้โห แวะกินข้าวข้างทางก่อน
เราต้องแวะเอาแรงให้เยอะๆ โดยการ หาร้านนวด นี่ครับ
แหม ห่างหนังมีคนเข้าออก ลูกชก
ลูกชก
ปีออกลูกคนเดียว
ถ้าวันจะล่มเดี๋ยวนี้เรากางไฟ
สุดยอดเกิน
สุดยอด แล้วมันทำอะไรได้
น่าจะกินได้ ขยายพันธุ์ได้
ต้องแบบ กินแล้วแบบ
เนาะ
ออกลูกทิ้ง
แล้วก็มีแค่นั้นนะ ออกลูกนานนะ มันดื่มมวยไทย กินแล้วชกต่อยกัน
หลังถังสวยอ่ะ ถังสวยอ่ะ
สวย ตามหลัง
รักษาระยะกันไหม เดี๋ยวหลง ผมร้องไห้เลย
คนบางๆนะ ไม่นาน
ไม่ใช่ช่วงวันถ้าวันศุกร์แล้วพรุ่งนี้โอเค
ครับ
น่าจะมีทุกวันเลยประมาณนี้ครับ เอาไหม ลองไหม ลองไหม
อะไรอ่ะ
โรตีตาขุน ลองไหม
อ่ะก็ดี จะเอา
น้ำตาลช็อกโกแลตใส่เองนะจ๊ะ
โรตีผีตาโขน
จัดมาหนึ่งชุดครับ
ลูกค้าทำเองเลยค่ะ
ฮะ
ลูกค้าทำเองนะคะเองใส่เองค่ะใส่เองค่ะเนี่ย
ของไงพี่แนะนำหน่อย อันนี้ของพี่ป่ะ ฮะเฮ้ยจริงป่ะทำไมแม่ค้ารู้ใจเอา เอาเยอะๆแม่ค้ามองหน้าป่ะ
ไม่ว่า
ไม่ว่านะ
ว่าน้อยว่า
เพรา
ะว่าแต่ละคนอร่อยไม่เหมือนกัน
แม่ค้า
น้ำตาล
เอาช็อกโกแลตช็อกโกแลตป่ะ
เออ
ใส่ได้ค่ะ
ช็อกโกแลต
แม่ค้าใจสุดยอดเลยอ่ะ ครับเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
โอ้
โอ้อร่อยด้วยอ่ะ
ครับ
20 บาทจ้าโรตีกรอบนะคะหยิบได้เลยนะคะไม่ต้องรอคิวนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ ผมป้อนไหม
ไม่กินให้กินโชว์ก่อน
ฮะ
รีวิวครับ
รีวิวครับจาก
หยิบมือนึงอร่อย
นี่ครับ อืม
เส้นนี้เปิดถนนคนเดินทุกวันไหมครับ
สุดยอด
ชิม
กรอบอร่อย
โรตี นมบีบเองไม่อั้นสักพักแม่ค้ามองหน้าเลย
งานกระหลิวอะ
แม่ค้าบอกให้บีบนมกับช็อกโกแลตเอง
งานเข้าเลย
ดูนะแก้วมันจะดีนะครับเอานะแก้วเอานี่
เป็นวุ้นเป็นวุ้น
วันกินไหม
เอาหน่อยนะ เป็นวุ้นเขาบอกว่า ยังไม่ได้ดูดเลย
น้ำตาลด้วยนะ
สั่งได้นะจ๊ะเราติดต่อข้างหน้าได้เลยนะคะ20 บาทค่ะ
สุดยอด
ไปเดิน
ไป
ต้องมาครับต้องมา
นี่แหละ
แค่บอกไว้พี่นะ
สนใจ สะสม แก้วไว้
สไตล์พี่แวร์เลย
วินเทจ ถ่ายดิ
อืม
แก้มก่อน
หอมแก้มก่อน
ร้านสวยมาก
เข้าห้องแก้มมันก่อนแล้วเข้า
เป็นเรื่องเลย
เรื่อง
ร้านสวยครับ
เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาเมา
ฝ่า
เฮ้ยเฉพาะลูกค้า นั่งเล่น
ได้
ไปเดินไม่ละปูเสียบเลย
ก็คือเราผ่านมาป่ะ
ซื้อกินแล้ว ล้วงมือเลย
เฮ้ยเอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวซื้อน้ำให้อ่ะ ผมปื้มต้องเป๊ปซี่
เฮ้ยเรื่อง
เฮ้ยเดินชื่นใจ
น้ำผลไม้
เอาน้ำผลไม้เอาน้ำส้มดิ
น้ำส้มอะไร
ขวดนึงครับ3 ขวด 100เอามา100ครับ
เอามา100 ขวดเหรอ
100 บาท ระวังรถถอยครับ
<laughs>
วิ่งข้างหน้า
เราถอยมานานแล้ว
ผมถือเลย
เดี๋
ยวเรากินไปเลยนะแก้วขวดนึง
มีแล้ว
เอาน้ำแข็งนี้
เอาเลยค่ะ ไม่เข้ากัน
นะแก้วบอกน้ำส้มมันเบาไป
ไม่เบาไป
ครับ
จ่ายเงินยัง
ครับ
นี่ ปูเสียบ
เอาเลยจัด
หอยเชอรี่
เครื่องติดแล้ว
อย่าเพิ่งบอกผมครับมีหอยเชอรี่ใช่ไหม
อืม
จริง แล้วจิ้มพริกแบบพริกอันเนี้ย
ปูนี่กินทั้งกระดองเลยไหม
นะ
ใช่ใช่
ติดคอนะ
กัด
อร่อยอร่อย
นะ
เคี้ยวเลยเลยอ่ะ
กินไปเรื่อยๆเลย
ชิม
เอาอันไหนดูเล็งไว้นะ
อาจารย์มาชิมดิ
ปูอะ ปู
ปูนู่น
ใช่ไงครับ
อยู่นู่น
ไม้ละ20ลูก
3 ไม้ 50อ่ะ บางงบางปันนิ้ง
ป้าโอเค
360
โอ้ยอย่าพูด
อันนี้อ่ะ
ไหน
นี่คืออะไรห้อยเชอรี่
370ไม่ได้เหรอ
อร่อยไหมอ่ะอร่อยนะผสมได้ไหมบ้าง
ได้ป้าเขาใจดี
เอาอะไรเอาหอยหรือปู
เอาดิ เอามันทุก
พี่แวนหอย
เอาปูหอย
เอาหอยหรือ หรือจะเอาหอยปู
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ กำลัง on air
โอ้เจ๊งเลย ไก่เดินไปถึงไหนก็ไม่รู้เดินออกหน้าด้วยนะ
อะไรนะซื้อกี่ไม้อ่ะ
สามไม้
สามไม้รอเป็น10
3 ไม้ 50เอาลองกิน
ข้าวรอชิม
ไม่แบ่งคนละตัวครบเลย
ใช้วิธีการชิม อะไรอะ
จิ้มนี่จิ้มนี่อร่อย
จิ้มเนี่ยราดไปเลย
ราดเลยป้า
ผมจะหาถังขยะอยู่
นี่ฝากทิ้งตรงเนี้ย
ตามงาน ตามงาน
เอาเล่เข้ามา
รีวิวร้านด้วยรีวิวร้านถ่ายรูปร้านด้วย
มีกุ้งเสียบปลาหมึกเสียบใช่ไหม
หอยเสียบ
หอยเสียบหรือจะเสียบหอยก็ได้ มีหนอนเอาไว้เสียบด้วย
ไอ้ใหญ่วะ
แล้วก็ที่เด็ดเด็ดนี่ก็คือกุ้งไม่ใช่ ปูเสียบ
เดี๋ยวเขากลับค่อยมาแล้วเราออกทางไหนเราย้อนใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาซื้อแล้วเราค่อยมาซื้อไปโรงแรม
ตามลงไปเอาให้ดีพอ
เราแบบไอ้นี่ไง
ป้าไม้ชุดนึง
60
รีวิวราคารีวิวราคา
ไม้50ใช่ไหมนะ
รีวิวร้านค้า
มา3 ไม้ 50ใช่ไหม
โดนน้องลุม
ไม่เกณฑ์จะขึ้นนะ
ขอบคุณมากครับ
นี่รอบนี้กินไปก่อนอีกรอบ
เย่
ผมเปิดน้ำส้มให้ไหม
โอ้ยคนจ่ายยังไม่ได้กิน
คนจ่ายไม่กินไม่เน้น
ไม่เน้น
เอาตัวเดียว
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนี่กำลังมาอีกรอบนึง
ไหนกินโชว์ โอ้โหโอ้ โห
มันกินทั้งตัวจริงไหมครับ
ไม่มีเลือดเลยปู โหทีมเงือก
หมอ
หมอนวดหมอนวดอยู่ไหน เฮ้ยของค่อย อันนี้รูอะไรมันเนี่ย
รูปู
รูเสียบ
รูอะไรตรงตู้นี่นะ ความแบบไม่เคยเจอ
อยู่บ้านกิน
อร่อยมาก
กินได้ตัวเองกิน
เธอแจกถ้าเธอแจกนะคนจะกินถ้าเราแจกไม่ให้กิน
เอา เฮ้ยเอามา
พวกมันไว้ผมเลยแกะไม่ได้หรอกคุณเพิ่มถือกล้อง
เฮ้ยพี่ไก่ไปไหนอ่ะอ้าวนึกว่าไป
พี่ไก่ไก่ไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
ต้องกัดปากกันเลยครับข้างนี้ต้องกินจะเยอะมากนี่อะไรครับ
พี่ไก่กินปูไหม
ลงมือ
นี่ อยู่เหรียญนะ
ห่วงกุญแจเฮ้ยห่วงกุญแจ
เฮ้ยไหนเอาหอยไปกินมึงดิ
ฮะฮะฮะ ฮะหอยใคร
เฮ้ย
ไก่ไหม
ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะถ้าจะกินหอยปู
ไก่ไม่ไก่กินแล้วคนเท่าไหร่เหมือนกันนะ เท่าไหร่สู้ราคาต้องไก่ สู้ราคาละ
สู้เต็มที่เลย จ่ายไม่อั้น
ตัวพี่ซื้อมาแล้ว
ไม่ถามว่าเจาะไม่หยอก
น้ำจิ้มมันอยู่ข้างล่าง
ไก่ลำมกกันเนี่ย
น้ำจิ้มไหมคะเด็ดเด็ด
น้ำจิ้มอะไร เอาเลยเอาเลย ว่าง
รีวิวรีวิวรีวิวดูชัดๆอัดไว้ยังอัดไว้ยัง
แล้วแล้ว เออ
ไว้ไปไม้ไว้
เฮ้ยมันเจ๋งจริงๆแม่ขายมีแบบเป็นๆไหม
ใจเย็นใจเย็น
ร้านกับข้าวครับร้านข้าวครับ ร้านข้าวขายข้าวนั่งเล่นดื่ม มีหมดเลย
มีกะหรี่ไหม เฮ้ยกะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บ
นี่ร้านข้าวอยู่นี่มีร้านข้าว
แค่เมื่อกี้เราค่อยปูจะกินขนม อะไรวะ
ใส่พันธุ์ใหม่
ตอนหนูไม่มีไม่ค่อยมีอะไรพี่เดินไปขึ้น
ไปไหม
ขอบคุณมาก
ขอบพระไทยพะยะครับ แสดงไม่ค่อยตั้งใจเรียน
ฮะ
มะพร้าวไหม
อ๋อ บรรยากาศเป็นไงครับตอนนี้แดดเริ่มหายครับ
ก็ ครับไม่มีแดดครับมีแต่แสงครับตอนนี้ แสงลำไร
ครับขอคันนึงครับซื้อให้หน่อย
โอ้โหแค่นี้ แสง ไม่ต้องคอผมว่ากุญแจเสียบขาไว้ครับ
ขับไปเลยใช่ไหมยังไม่ได้ชาร์จแบต
1,800ค่าเช่านะ อย่าให้นักแก้วโมดิฟายให้ครับ
สุดยอดละ
ใช้สว่านบอสเป็นมอเตอร์
เอ็นครับเอ็นเนื้อครับ
โอ้น้ำส้มก็เข้มข้นนะ
ครับ
นี่ไง ชั่วโมงละ100
อ๋อเช่า เขาท่าครับ
ฮะ
ครับมีกลิ้งกลิ้งกลิ้งด้วย
5 บาทได้กี่นาที <laughs> เช่าแค่นั้นเอง
ร้านนี้ร่วมโครงการเที่ยวด้วยกัน อ้าว
เอ้ย
กินน้ำส้ม
โอ้ทำไมคนนี้ไม่มีลูฟี่อ่ะ
แอลกอฮอล์
เออ นี่ก็ bicycle